สวัสดีทุกคน วันนี้จะไปเที่ยวที่อยุธยาเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำมิชลิน เอาละครับผมวันนี้ไปกินหา วันนี้ไปหาของอร่อยทานนะครับผมใกล้ๆกรุงเทพ ไม่ใกล้เท่าไหร่วะอยุธยา นะครับไปหาก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกินนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าพรมิชลิน 3 ปีซ้อนรสชาติจะเป็นยังไง
Wow.
ติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เลือกใช้เส้นเดิมครับราชพฤกษ์แล้วก็วิ่งตรงมาที่เส้นปทุมนะครับผ่านเส้นราชพฤกษ์ตรงนี้นะครับวิ่งตรงๆมาเลยแล้วก็ผ่านปทุมนะฮะเส้นนี้ก็วิ่งได้ตรงๆยาวๆแล้วก็มา เข้าเส้นอยุธยาปทุมธานีไปออกบางปะหันนะครับตรงนี้ รถก็ค่อนข้างติดเพราะว่ามีทำถนนอยู่นะครับ แต่ก็พยายามขับมาเรื่อยๆนะครับคิดว่า ถนนมันจะดีนะครับปรากฏว่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อนะแล้วก็ขับมาก็ กระโดดกระแทกนะครับ ก็ขับมาเรื่อยๆครับผมออกมาไม่เช้าเลยออกมาสายนะครับ 10 โมงแล้วแต่ว่าเราไม่ได้รีบมากเพราะว่าวันนี้เรา ไปเที่ยวใกล้ๆกรุงเทพอยุธยานะครับจะไป วัด ราชบูรณะแล้วก็ไปที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา ก็ขับมาสักพักหนึ่งครับผมพอดีว่า เราต้องจอดนะครับเพราะว่าต้องปรับโช้คก่อนหน้านี้ออกมาไม่ได้ปรับโช้คโช้คแข็งมากนะครับพอลงหลุมมันทำให้คนหลังที่ซ้อนอยู่เนี่ยเกิด อาการกระแทกนะครับผมไส้แตก <laughs> ไส้จะแตกนะครับก็เลยต้องมานั่งจอดแล้วก็ปรับโช้คกันนิดนึง นะครับตอนนี้ผมเลือกใช้เป็นโช้คของ Profender นะครับใช้ดีแล้วก็มีตัวปรับทั้งหมด3ตัวนะฮะ เป็น rebound แล้วก็คอมเพรสเซอร์นะครับผมปรับให้มันนิ่มหน่อยผมปรับลงมาที่เบอร์2นะฮะแล้วก็ ตัวด้านล่างผมปรับไปที่จากเบอร์10ก็ลงมาเบอร์8นะครับก็เพิ่มความนุ่มนวลให้กับโช้ค แล้วก็คนนั่งด้านหลังนิดนึง บริเวณที่เป็นสน.บางปะอินนะครับเขาจะทำถนนอยู่ แล้วก็มีการถม ลาดยางกันอยู่นะครับก็ รถติดนะรถติดมากๆด้วย ก็ขับขี่ระมัดระวังนะครับผม ระวังยางมะตอยด้วยนะ ผมกลัวที่สุดเลยคือยางมะตอยกระเด็น เข้ามาที่รถนะครับล้างทำความสะอาดลำบาก ขับเลยมาจากบางปะอินนิดเดียวครับไม่ไกลนะเราก็ถึงแยกวรเชษฐ์ครับตรงนี้เราก็ เลี้ยวขวาเข้ามาแล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ในตัวเมืองของอยุธยากับตรงทางเส้นบางปะหันเนี่ยห่างกันไม่กี่กิโลครับประมาณ 3-4 กิโลขับมารถโล่งมากครับวันนี้วันหยุด นะฮะ
กลางคลองสระบัว
ก็พอเราลงสะพานมานะครับ เราให้เลี้ยวซ้ายนะ และตรงมาที่บริเวณเจดีย์ ประดิษฐานอัฐิของ พระศรีสุริโยไทยนะครับ ตรงนี้ด้าน ขวามือตรงนี้นะครับ สวยสดงดงามนะครับ ผมสมพระเกียรติมากๆเลย นะครับเดิมทีเนี่ยเป็นเจดีย์ที่ ไม่ได้รับการดูแลนะฮะ ของเก่าจะร้างนะครับ เขาเพิ่งมาปรับปรุงดูแลไม่กี่ สิบปีที่ผ่านมานะครับ เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับผมจุดมุ่งหมายแรกวันนี้ก็คือ เราจะไปทานข้าวก่อนนะครับเอาไม่ใช่สิ ไปทานก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวป้าพรนะ
ตรงนี้ โอ้ อย่าบอกนะ
ตรงนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าใครมานะ ผมแนะนำเปิด GPS ของ Google ก็ได้ครับ ง่ายๆนะครับ ถึงแล้วนะครับร้านป้าพร เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนะครับร้านนี้เรา สามารถจอดรถได้หลายที่นะครับ แล้วก็ถ้าใครมารถยนต์หรือว่ารถใหญ่ สามารถใช้บริการที่จอดรถของเอกชน หรือว่าของชาวบ้านได้เลยนะครับ ก็จะมีค่าบริการจอด 20 บาทนะครับ 40 บาทก็แล้วแต่เลือกได้ นะครับ ซึ่งผมมากับรถมอไซค์นะครับ ที่จอดง่ายนิดนึงก็เลยต้องกลับรถนะครับ จอดหน้าร้าน
เอาถ่ายหน่อยนะครับป้า
อะไรนะลูก
ถ่ายนิดนึงนะครับ
ได้ถ่าย
ครับครับ
ทานไปยังอ่ะ
เดี๋ยวให้แฟนจองโต๊ะไว้แล้วครับครับ
มาครั้งแรก
มาครั้งแรกครับไม่เคยมาเลยครับ
ก็ใครมาแล้วนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปหาโต๊ะว่างได้เลยนะครับ วันที่ผมไป เป็นวันหยุดนะครับ วันพ่อแห่งชาติ ซึ่ง โต๊ะก็ไม่เยอะมากนะครับ ใครมาถึงก็มาจับจองได้ แล้วก็เราสามารถสแกน QR code สั่งอาหารได้เลยนะครับ
สักครู่นะคะ
นี่ทุกคน อันนี้ต้มยำ ต้มยำหมูน้ำแดงมาแบบเล็กๆ30 บาท แล้วก็อันนี้เป็นหมูแดงของขึ้นชื่อเขาเลย แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวแขกนี่ วันนี้เป็นเย็นตาโฟครับ สีสันน่ากินนะ อันนี้จานหนึ่งครับ เดี๋ยวมาชิมกันนะ แต่ทีเด็ดอันนี้คืออันนี้เลยครับ ลูกชิ้นแคะ อร่อยมาก อันนี้แบบแห้งครับ แบบแห้ง รสชาติแบบหวานๆ แล้วก็กินง่ายๆนะครับ นี่ทีเด็ดของเขาคืออันนี้ครับ หมูแดง อันเนี้ยรสชาติแบบหวานๆเข้มข้นอร่อย กินง่ายมาก แห้งก็ดีครับ แห้งนี้ครับ รสชาติแบบหวานๆกลมกล่อมนะครับ เด็กๆกินง่าย ไม่เผ็ดมากครับ กลางๆ เติมนี่อันหนึ่งครับ นี่ทีเด็ด แคบหมูเราใส่เข้าไปอย่างนี้ คลุกคลุกคลุกอย่างนี้ อย่างนี้คลุกคลุกคลุกไป แล้วก็กินทีเดียวครับ มีเมนูน้ำ เป็นไง
น้ำซุปอร่อยอ่ะ อืม
คุยกันเลย อันนี้มาอีก3จานครับมาอีก3จาน อันนี้เป็นน้ำต้มยำอีกจานแล้วก็อันนี้แห้ง เดี๋ยวซ้ำ อันนี้มาใหม่ครับ เป็นเมนูน้ำ
โคตรอร่อยบอกเลยชิมดู
นะ เดี๋ยวผมขอชิมหน่อยนะ เอาชิมน้ำซุปก่อนนะ มันกลมกล่อมนัว
กลมกล่อมเออ
ไม่หวานนัวนัว
นี่ของซ้ำ ต้มยำแห้ง ต้มยำน้ำเอ
อันนี้ น้ำคลุกคลิกค้ลุกคลิก
ย นี่เขากินไปแล้วนะคะกินอีก
อันนี้เพิ่มอีก3
แล้วก็ทานเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 9 ชามนะครับ แล้วก็มีของกินเล็กน้อยรวมๆกันประมาณ 380 บาทนะครับ ราคาไม่แรงนะ เพราะว่าเขาขายชามหนึ่ง30 บาทเองครับ ต่อไปนี้เราก็จะต้องขับรถต่อไปนะครับ เพื่อที่จะไปที่ วัดราชบูรณะนะครับผมเราจะไปดูกรุ สมบัติโบราณกันนะฮะ
เรามาเที่ยวที่ วัดราชบูรณะนะครับ เดี๋ยวจะไปปีนลงไปที่บริเวณที่เขา เก็บสมบัตินะฮะข้างหลังเนี่ย นี่
ป้าแหลม
สองท่านครับคนไทย
อ่า เป็นคนต่างชาติแล้ว
เมื่อกี้ว่าอะไรนะ
หน้าเหมือนฝรั่ง นี่เข้าปฏิบัติครับแต่งตัวให้เรียบร้อยในการเข้ามานะฮะ นี่เป็นบัตรเข้านะครับคนไทย10 บาท2 คน20 บาท
เขาเข้าถูกมากเลย
ใช่
ค่าเข้าของที่นี่นะครับผมคนละ10 บาทนะสำหรับคนไทย ส่วนต่างชาติน่าจะคนละ50นะครับใครมาที่นี่ก็แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับสามารถที่จะถ่ายรูปได้นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับใครเข้ามาก็สามารถที่จะยืมร่ม เพื่อเดินชมบริเวณด้านในของอุทยานและก็ในวัดได้เลยนะครับ บริเวณที่เข้าไปนะครับก็จะเป็นบริเวณที่เป็นพระอุโบสถนะฮะหรือว่าพระวิหารด้านหลัง ตรงนี้ตอนสมัยก่อนเนี่ยน่าจะมีหลังคานะครับผมตอนนี้ก็ได้ผุพังไปแล้วก็จะมองเห็นพระปรางองค์ใหญ่อยู่ด้านหลัง ก็ขออนุญาตเล่าประวัติสั้นๆแล้วกันนะครับผมวัดนี้สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 1967 นะครับโดยพระเจ้าแผ่นดินชื่อว่าสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2หรือเจ้าสามพระยาที่นี่สร้างเพื่ออุทิศพระราชกุศลแก่พระเชษฐาและพระอนุชานะครับที่ทั้งสองได้สิ้นพระชนม์ในเหตุการณ์แย่งชิงราชสมบัติสิ่งที่เป็นความโดดเด่นของที่นี่เลยพระปรางองค์ใหญ่นะครับที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นพระปรางที่มีความงดงามเอกลักษณ์ภายในพระปรางยังเป็นที่เก็บรักษาสมบัติอันล้ำค่าที่เขาค้นพบนะครับในช่วงนั้นที่มีโจรมางัดไปนะครับมาขุดไปในนั้นก็จะมีพระพุทธรูปทองคำเครื่องราชกุฏภัณฑ์เครื่องทองโบราณ ซึ่งบ่งบอกถึงความมั่งคั่งและรุ่งเรืองในอดีตนะครับเพราะว่าทุกอย่างเป็นทองหมดเลยผมคิดว่าน่าจะประเมินราคาหรือว่าประเมินมูลค่าไม่ได้นะครับภายในวัดก็ยังมีร่องรอยที่หลงเหลืออยู่นะครับอย่างเช่นจิตรกรรมฝาผนังที่บ่งบอกและเล่าเรื่องราวของพุทธศาสนาแม้ว่ามันผ่านไป100 ปี200 ปี300 ปีแต่ว่าศิลปะที่สวยงามของสมัยก่อนก็ยังมีอยู่นะครับบริเวณนี้จะเป็นสิ่งที่เราสามารถมองลอดลงไปได้นะครับวันนี้เขาไม่อนุญาตให้ลงไปข้างล่าง เราสามารถมองลงไปข้างล่างจะเห็นเป็นร่องรอยนะครับร่องรอยที่เป็นคนร้ายมาขุดไปนะครับคนร้ายเป็นร่องรอยคนร้ายขุดคนลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็โรยตัวลงไปเครื่องใช้โบราณที่เป็นทองคำนะครับซึ่งมีมูลค่าเยอะมากๆที่ยังเหลือลงเหลืออยู่ก็คือ1 ใน 4เท่านั้นนะครับที่เหลือที่คนร้ายขุดไปเขานำไปหลอมละลายนะเผาหมดเลยนะครับเอาไปขายบางทีก็เอาไปต่างประเทศบ้างอะไรบ้างที่ลงเหลืออยู่ก็ยังเหลืออยู่ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับวันนี้เราก็จะได้ไปชมด้านในกันด้วยนะครับค่าเข้าของที่นี่นะครับ คนไทยก็คนละ60 บาทนะครับคนละ60 บาท ก็ภายในของพิพิธภัณฑ์นะครับผมสามารถเดินเข้าชมได้ อนุญาตให้ถ่ายได้แค่รูปถ่ายอย่างเดียว นะครับผมก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ทุกคนดูนะวันนี้ก็ขอฝากเป็นรูปถ่ายสวยๆนะครับเป็นของใช้และก็สมบัติที่ยังหลงเหลืออยู่ให้ ชนรุ่นหลังและก็นักเรียนผู้สนใจ ประชาชนทั่วไปได้เข้าชมนะครับถึงความสวยงามและความอลังการของสมบัติชาตินะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมรับฟัง เป็นคลิปสั้นๆ One Day Trip ของพวกเรานะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่องคนตื่นเที่ยวไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ